โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง Punna Life นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปรับส่งลูกค้ากันครับ เริ่มต้นด้วยเวลาหกโมงเจ็ดนาที นะฮะ เมื่อคืนมีฝนตกหนักนะครับ ว่าจะออกมาขับตั้งแต่ตีสี่แล้ว ตั้งนาฬิกาปลุกแล้ว ปลุกแล้วก็ปัดไป ปัดไป ขี้เกียจนะครับ บรรยากาศมันน่านอน ตื่นขึ้นมาตีห้าครึ่งเตรียมอุปกรณ์เตรียมนู่นนี่นั่นนะครับ ครับ ครับ ตอนนี้ผมก็เปิดระบบทั้ง Grab แล้วก็ Bolt แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับ เวลาหกโมงเจ็ดนาที เอ่อ มา ดูกันว่าจะมีลูกค้าเรียกเยอะขนาดไหนครับวันนี้ นะครับ เป็นวันเสาร์ นะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆสอบถามมานะครับว่าในหนึ่งครั้งในหนึ่งวันเนี่ยที่เราออกไปขับเนี่ยเรามีเตรียมอะไรบ้างนะครับ หลักๆผมก็จะมีเตรียมตัวมือถือนะครับ ชาร์จแบตให้เต็มนะครับ แล้วก็มีกล้องในการถ่ายทำนะครับ ตัว Action Cam สี่ นะครับ แล้วก็มี ตัวที่ชาร์จแบตนะครับ ชาร์จแบต อ่า นะครับ ตัวสายชาร์จแบตในรถ นะครับ ตัวสายชาร์จแบตในรถ ตัว ถุงแขนนะครับ อ่ะพูดแล้วก็ใส่เลย เนี่ยฮะ ก็มันก็จะร้อนเหมือนกันนะ ขนาด <laughs> กลางวันกลางคืนผมก็ใส่นะครับ เริ่มติดไอ้ตัวถุงมือ ใส่ขับรถละนะครับ อ่ะ มีอะไรอีก นะครับ ก็จะมี ตัวบัตรนะครับ ใบขับขี่นะครับ มี เหรียญทอนเงินนะครับ แล้วก็มีตัวนวดเหมือนเดิมครับ อันนี้ใช้จริงนะฮะ <laughs> ใกล้จะหมดละ มีอะไรอีกนะครับ สเปรย์ดับกลิ่นนะครับ ฝาก เอ่อ มีอะไรอีกอ่ะ อันนี้ผมถือว่าน้อยลงแล้วนะ แต่ก่อนเนี่ยผมมีเยอะกว่านี้เลย นะครับ อันนี้ถือว่าน้อยลงมากเลย นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ครับ ใบขับขี่ กระเป๋า เงินทอน นะครับ แล้วก็ถุงมือนะครับ แต่ก่อนผมมีสเปรย์ด้วย สเปรย์ทำความเย็น นะครับ ก็วันนี้ลืมแหละ นะครับ คิดว่าน่าจะขับไม่นานเท่าไหร่ครับวันนี้ น่าจะถึง สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะครับ ประมาณนี้ครับว่ามีเตรียมอะไรบ้างนะครับ มีคนสอบถามมานะครับ มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาก็มีนี่แหละ ตามนี้แหละ หลักๆก็จะเป็นมือถือสองเครื่องชาร์จให้เต็มนะครับ สายชาร์จ พร้อมชาร์จในรถนะครับ มีกล้อง Action Cam นะครับ แบต Action Cam นะครับ กระเป๋าตังค์นะครับ เงินทอนลูกค้านะครับ ก็มีประมาณนี้แหละนะครับ ก่อนที่จะออกขับนะครับ ผมก็จะเช็คลมยางนะครับ ทั้งล้อ อ่า ทั้ง เอ่อ ทุกล้อเลยนะครับ แล้วก็ตรวจสอบห้อง เอ่อ ผู้โดยสารครับ ว่ามีอะไรของอะไรวางหรือเปล่านะครับ อ่า มีเศษอะไรเลอะเทอะ หรือว่ามี มีกระดาษ มีน้ำ มีอะไรที่ลูกค้าคนเก่าๆ คนก่อนๆนะครับ ทิ้งไว้หรือเปล่านะครับ ผมก็จะเช็คเช็คทุกๆครั้งนะครับ ไป ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน ใส่ยังไงจำไม่ได้ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงกันบ้าง ขับรับส่งลูกค้า รายได้ดีไหม ยังน่าขับอยู่ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวผมอาจจะมารีวิวแล้วก็มาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี่แหละ ช่วงปลายปีว่า เอ่อ ในรอบการเดินทางเนี่ย ใน ในปีเนี้ย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ผมรู้สึกยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ขับแอปไหนมากกว่ากันนะครับ แล้วก็ เอ่อ ช่วงตอนไหนที่รายได้มัน มันโอเคไม่โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปนั่งสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ นี่ห้านาทีเลย ยังไม่มีลูกค้าเลย เช้าไปหรือเปล่าเนี่ย ใส่มันเช้าแหละ ไปสิครับ อ่ะ โอเค มีลูกค้าของโบเรียกมาแล้วนะครับ ไป ไปรับลูกค้ากันครับ ระยะทาง สี่จุดสอง หมู่บ้านเสรีใช้ระยะทางไปรับลูกค้าครับ สี่กิโลครับ ใช้เวลาทั้งหมด สิบ นาทีเลย โอเคครับทุกคน หลังจากที่ส่งลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ค่าโดยสารทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ เราหน้า เอ่อ ลูกค้ามีส่วนลด ยี่สิบแปด บาท เหลือ สองร้อยสี่สิบแปด บาทครับผม ระยะทางทั้งหมด ยี่สิบแปดจุดสาม กิโลเนาะ ใช้เวลา สี่สิบ นาทีนะครับ มีอุบัติเหตุตรงเส้นพระรามเก้านิดนึงนะครับ ก็พยายามเลี่ยงแล้ว แต่ก็ยังติดอยู่นะครับ อ่ะ จบเรียบร้อย หนึ่งรอบ หนึ่งเที่ยวครับ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาท ตอนนี้ก็เปิดระบบเรื่อยๆครับ ทั้ง Grab แล้วก็ Bolt นะครับ โอ้โห เกือบหนึ่งชั่วโมงเลยนะเมื่อกี้นี้ รถติดมาก รถติดตรงมีอุบัติเหตุนั่นแหละครับ อ้าว ของ Grab มาละ โอ้ ปิดของ Bolt ก่อน อ่ะ กำลังไปรับลูกค้าครับ ระยะทางอีก หนึ่งจุดสาม กิโลครับ อ่า ลูกค้าน่าจะอยู่ตรง อืม โอเค ตรงคิวรถตู้นะครับ จตุจักร ไป ไปรับลูกค้า รอบนี้ลูกค้าจ่ายด้วย คิว อาร์ Payment นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบหก บาท ไปส่งที่ไหนเนี่ย ส่งที่รามคำแหง ยี่สิบสี่ อ่า โอเค ไป เดี๋ยวไปรับลูกค้าแล้วก็ไปส่งลูกค้าครับ แล้วมาสรุปการเดินทางกันอีกครั้งหนึ่งครับผม เชิญครับ หลังจากที่มาส่งลูกค้าเสร็จเรียบร้อยครับ ตรงแถวรามคำแหง ยี่สิบสี่ ครับ ได้ค่าโดยสารทั้งหมด หนึ่งร้อย เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อย กว่าบาทนะเมื่อกี้นะครับ แป๊บนึงนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ ได้ค่าโดยสารทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทครับ มาดูการเดินทาง มาดู <laughs> มาดูการเดินทางกันนิดนึงครับ เอ่อ ระยะทางทั้งหมด สิบแปดจุดสองศูนย์ กิโลครับ ใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบหก นาที ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบหก บาท จบไปแล้วครับ หนึ่งรอบ หนึ่งเที่ยว ไป ตอนนี้อยู่เส้นรามคำแหงครับ กำลังจะวิ่งไปพัฒนาการนะครับ ดูว่าจะมีลูกค้าเรียกตรงแถวนั้นไหมนะครับผม อันนี้มีเขาเรียกอะไร มีตัวคูณขึ้นมาด้วยนะครับ ราคาก็ยังถือว่าถูกนะ ถ้าไม่มีตัวคูณเนี่ย ผมว่าถือว่าถูกเลย <laughs> ไป ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าพัฒนาการครับ อ่ะ มีลูกค้าเรียกมาแล้ว ตึก โอ้ สองจุดหก แกเพ โอ้ย ไปรับ สองจุดหก เลยเหรอ เอาไป รับ สองจุดหก จ้า ไปส่งที่ไหนเนี่ย ไปส่งที่เออเออเออแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ เออ ว่าละ เนี่ย กล้องก็จะหลุด แว่นก็ตก รอบที่สองไปส่งแถวลาซานอ๋อโอเคโอเค ได้ค่าโดยสารทั้งหมด แปดสิบเจ็ด บาท ไปเดี๋ยวไปรับลูกค้าแล้วก็ส่งลูกค้าเสร็จยังไงมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับผม Yeah. หลังจากที่เรามาส่งลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ค่าโดยสารเท่าไหร่จะไม่ได้ นะครับ ก็มีลูกค้าเรียกมาอีกนะครับ ตรงแถวซอยลาซานครับ ตรงคอนโดไป กำลังไปรับลูกค้าครับ อีกเอ่อสองร้อยยี่สิบ เมตรครับ ใช้เวลา สอง นาที ไปกำลังไปรับครับผม รอบนี้เป็นเงินสดครับ ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาท นี่ โดนคุณลูกค้า คุณลูกค้าเต็มเลย นี่ติดอะไร เอาแล้วทุกคนงานเข้าแล้ว ลูกค้าไม่มา บอกว่าจะลงมาก็ยังไม่ลงมาเลย
ออกไปมีช่วงเวลาการขับขี่ที่ดีด้วยกัน
สิบกว่านาทีแล้วเนี่ย ผมมาถึงตั้งแต่ตอน แปดโมงหกนาทีครับ ตอนนี้ แปดโมงยี่สิบสี่ แล้ว
วัน
แล้วก็ลูกค้าบอกว่าขออีกห้านาที ขอยกเลิกนะครับ ไม่ไหว โอ้ ลูกค้าไม่ โอ้โห ให้ผมรอ ยี่สิบ นาที เสียเวลารอครับ เซ็งเลย รออยู่ ยี่สิบ นาที ลูกค้าไม่มา ทำไมคุณไม่เตรียมตัวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเรียก เอ้ย เสียเวลาคนขับนะครับ ไป ไปกันต่อครับ ไม่รู้ว่า จะมีลูกค้าเรียกที่ไหนอีก เสียเวลาไป ยี่สิบ นาทีเลย ยังไม่เปิดนะครับ ตอนนี้ผม เซ็งรู้สึกเซ็งอยู่ เซ็งกับลูกค้าอยู่ ตอนนี้อยู่แถวลาซานครับ โอ้ถนนแถวนี้ ไปเดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำก่อนครับ แล้วก็เอ่อ ทำอารมณ์ให้มันดีขึ้นก่อน นะครับ รอลูกค้าเป็น ยี่สิบ นาทียังไม่ลงมา โอ้เซ็งเลย ฮัลโหล สวัสดีครับ โอเค หลังจากที่ส่งลูกค้าเสร็จแล้วนะครับ กำลังไปรับลูกค้าอีกท่านครับ เรียกมาหลังจาก กำลังจะส่งเนาะ มีเรียกมาอีก ระยะทางไปรับลูกค้าครับ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรครับ ใช้เวลา เอ่อ ห้านาทีนะครับ กำลังไปรับลูกค้าคนที่เท่าไหร่ คนที่สี่เนาะ คนที่หนึ่งจากตรงไหนเนาะของ อ่า คนที่หนึ่งของโบ คนที่สองของแก๊ป คนที่สอง คนที่สามของแก๊ป แล้วก็คนที่สี่ของแก๊ปครับ แล้วก็ คนที่ห้าครับ คนนี้ นะครับ รอบที่ห้า ไปไปไป ระยะทางสั้นๆนะครับ เมื่อกี้นี้แป๊บเดียวเองนะครับ ได้มาห้าสิบกว่าบาทนะโอเค ไป เดี๋ยวไปรับลูกค้าเสร็จยังไง แล้วมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับผม ตอนนี้เวลา เก้าโมงห้านาที สองชั่วโมงห้าสิบสามนาทีละ ในการขับรับส่งลูกค้าครับ ไปกันเลย หลังจากที่ส่งลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ค่าโดยสารรอบนี้เท่าไหร่กัน เก้าสิบสอง บาทจ้า เป็น ตัดด้วยแก๊ปเพย์นะครับ ใช้ระยะทาง สิบจุดห้าเก้า กิโลครับ ใช้เวลา สิบหก นาที แป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียว แป๊บเดียว อ่ะ ตอนนี้ก็เปิดระบบ ขึ้นมาต่อครับ ยังไม่มีลูกค้าเรียก ตอนนี้อยู่แถวกิ่งแก้วนะฮะ กิ่งแก้วรามคำแหง กับรถมาก่อน ตอนนี้ยอดรวมของ Grab ครับ เราได้ทั้งหมด สี่ร้อยแปด บาทนะครับ ของ Grab ได้ สี่ร้อยแปด บาท ของ Bolt ได้ สองร้อย เท่าไหร่ ของ Bolt น่าจะได้ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาท ใช่ไหม ใช่ ของ Bolt ได้ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ ไป เดี๋ยวอาจจะเปิดทั้ง Grab ทั้ง Bolt ขึ้นมาครับ เผื่อจะมีลูกค้าแถวนี้เรียก ใช้บริการ ไปไปไป ไป เดี๋ยวถ้ามีลูกค้าเรียกใช้ยังไง เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับผม อย่า อ่ะอ่ะ โอเคครับทุกคน หลังจากที่มาส่งลูกค้าที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ ได้ค่าโดยสารทั้งหมด สองร้อยหกสิบแปด บาทนะครับ รับเป็นเงินสด นะครับ เราได้อยู่ที่ สองร้อย บาทครับ ผ่านไปแล้วอีกหนึ่งรอบ ตอนนี้เราวิ่งของ Grab ทั้งหมด ห้า รอบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ารอบ ห้า เที่ยวครับ ได้อยู่ที่ หกร้อยแปด บาท ของโบก็ สองร้อย กว่าบาทนะครับ ไป พอแล้ววันนี้ขี้เกียจแล้ว สี่ชั่วโมง ถ้าขับออกไปก็ไม่รู้ว่าจะมีลูกค้าหรือเปล่านะตอนนี้ แถวๆนี้ ไป เดี๋ยวมาสรุปยอดกันเลยดีกว่าครับ ถ้าไม่มีลูกค้าเรียกยังไงเดี๋ยว ก็คือตัดจบเลยนะครับ มาดูยอดกันครับว่าของโบะนะครับ เราได้อยู่ที่ หกร้อยแปด บาทนะครับ ของ Grab เราเอ่อของโทษที ของ Grab เราได้อยู่ที่ หกร้อยแปด บาทนะครับ ของโบเราได้อยู่ที่ เอ่อ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ บวกกันบวกกัน ได้อยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบสี่ บาทครับผม ระยะทางเราใช้ไปทั้งหมดนะครับ อ่า หนึ่งร้อย อ่า ผมตีเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ คูณสาม นะครับ ยอดทั้งหมดนะครับ ที่เราขับได้ก็คือ แปดร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับ ลบค่าน้ำมันที่เราจะขับกลับนะครับ ก็อีก สี่ร้อยห้า บาทนะครับ ยอดคงเหลือที่เราได้ครับผม สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทครับผม สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท สี่ชั่วโมง ก็ตกชั่วโมงละ ร้อยกว่าบาท ร้อยต้นๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ รู้สึกเพลียๆรู้สึกเหนื่อยๆแล้ว เดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่ออีกครั้งหนึ่งครับ ขับมา สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมง เก้า นาที ไป เดี๋ยวถ้า มีลูกค้าเดี๋ยวมาอัปเดตยอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไม่มียังไงก็เดี๋ยวขอตัดจบตรงนี้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เอ่อ ก็จะมี Content เกี่ยวกับการขับรับส่งลูกค้า นะครับ ก็มาทำให้เพื่อนได้ดูกัน นะฮะ มีคำถามหรือว่าอยากให้ทำยังไงก็สามารถที่จะพิมพ์บอกได้นะครับ ตอนนี้ผมก็พยายามที่จะออกมาขับเรื่อยๆนะครับ ขับให้เพื่อนได้ดูกัน นะครับ โอเค เจอกันใหม่ อี พี หน้า คลิปหน้า สวัสดีครับ